ความผิดพลาดในชีวิตมันทำให้เราเจอเส้นทางที่ถูกต้องในชีวิตได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่รู้นะคะว่าใครจะมีมุมมองในเรื่องของความผิดพลาดในชีวิตยังไง แต่อูรู้สึกว่าทุกครั้งที่อูเจอความผิดพลาดในชีวิตอะอูจะพยายามในการมองหาบทเรียนของมัน หลายๆครั้งเลยนะคะ ที่ความผิดพลาดเนี่ยมันตบให้เราอะได้เจอสิ่งที่มันใช่เร็วขึ้น อย่างเช่นตัวเองนะคะ เคยทั้งทำทั้งพนักงานธนาคารแล้วก็พนักงานบัญชี แต่ด้วยความที่ตัวเราอะโอ้โห พิมพ์ก็ไม่ไว งานก็ไม่ละเอียด เราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้อะโอ้ณจุดนั้นนะคะ บอกได้เลยว่าเจ็บปวดมาก โดนโขกสับสารพัดนะคะ แล้วก็รู้สึกด้อยค่าในตัวเองสุดๆ ความเจ็บปวดตรงเนี้ย มันทำให้เราต้องดิ้น หาที่ทางในชีวิตของตัวเองใหม่ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้อูอะได้มาเจองานใน part ของแบบงานวิทยากร งานให้ความรู้ ซึ่งอูรู้สึกว่าเออ มันชอบ มันใช่ แต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเอง อูก็เลยเริ่มในการสร้างช่องของตัวเอง โดยมีรากฐานจากการเป็น เอ็ม ซี เป็นวิทยากรนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้เจอสิ่งที่มันใช่ แต่เราอาจจะเจอสิ่งที่ใช่จากความผิดพลาดของเรา ความผิดพลาด ความเจ็บปวด มัน มันกำลังบีบให้เราเจอหนทางที่ใช่ และอูก็ยังรู้สึกอีกนะคะว่า ยิ่งเราเจอความเจ็บปวดแล้วชินชากับความเจ็บปวดมากเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งทำให้เราเนี่ยไม่กลัว พอเราไม่กลัวเนี่ย เรากล้าลองผิดลองถูก แล้วคุณลองคิดดูนะคะว่าชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย ในหนึ่งชีวิตเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าเราไม่เรียนรู้ ไม่กล้าในการปรับเปลี่ยนตัวเอง เราจะโดนโลกภายนอกอ่ะ ปรับเปลี่ยนเรา หรือบีบให้เราจนมุมกับสถานการณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นน่ะ ความผิดพลาด ความเจ็บปวด ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวค่ะ แต่ทัศนคติของเราในการมองสิ่งเหล่านั้น ว่ามันเป็นสิ่งที่เหยียบย่ำให้เราจมปัตตภี หรือมันกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยเจอหนทางที่ใช่สำหรับเราได้เร็วขึ้น